เหลือด้านบนผม
โอ้โห เอ้ามันมีเข็ม
ดาวดาวดาวเฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำเบอร์สี่
Triple kill.
โอ้ยยังรีบซ้ำไปวะ จะตายจะตายขอเม็ดเดียว อย่ามันซ้ำพี่นะสวยหมดตี้ไปดิ
ของอยู่นี่ Thanks.
คิวนั้นเลยไม่ได้เลย <laughs> มันมีเข็มอะ มันมีเคลมมันมีเคลม
ตรงนี้โต้ตอบได้
โอ้โห
เออแล้ววันนี้น้อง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 อมยิ้มไม่ได้ทำงานเหรอ
ปืนใส่เฮ้ย
ปกติอมยิ้มทำงานกลางคืนไม่ใช่เหรอน้องอมยิ้มถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
หลังผมมีตัวอีก
พบศัตรูแล้ว
เออจับสามแล้ว
อ้าวหมดตี้เปิดมั่วซั่ว โอ้โหกอซ่าเอ็กโคตรแรง
ตรงนี้หมดจังวะ
แรงพี่แรงแรง
กระสุนปืนสลิงสี่สิบเจ็ดนัด กระสุนปืนสลิงผมสี่สิบเจ็ดนัดเก็บไว้โดด
ยังไงก็โดดไม่หมดอ่ะพี่เอ้ย ผมสิบกว่านัดเนี่ย
แบ่งจากผมได้นะครับ
แม่
ผมสามสิบแปดแล้วแต่พี่เอ้ย
แม่ แม่แฟนบอลเรียกค่าสินสอดห้าหมื่นทองสองสลึงนะโอ้ถือว่าถือว่าน้อยนะน่ะยุคสมัยนี้มันเขาหลักแสนกันหมดแล้วบอล เดี๋ยวนี้แสนสองแสนแล้วนะถือว่าน้อยนะเขาเรียกว่าเขาเรียกน้อยมากเลยค่าดองค่า ค่าเอาลูกสาวเขาอะถือว่าน้อยมาก ปกติเดี๋ยวนี้เขาดองแสนสองแสนแล้วยุคสมัยนี้
น้อยมากน้องบอลต้องแบบ
ใช่ น้อยมากน้อยมาก
เสกเด็กเสกเด็กเข้าไปในท้องอ่ะน้องบอล
<laughs>
อันนั้นยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่เลย
เออ ใช่เออเออต้องต้องเองต้องเสกเสกเด็กเข้าในท้องก่อนใช่จริงพี่หลุยเคยทำแผนพี่หลุย ดูเอาคนดูแผนพี่หลุยคนร้ายอ่ะ
เสกเด็กเข้าไปในท้องอ่ะยังไงเขาก็ต้องเป็นดองกับเรา
ถ้า ถ้าจะไม่ ถ้าจะไม่มีเด็กนี่ก็คือแบบจะแพงใช่ป่ะพี่
ใช่ครับถ้ามีเด็กแล้วก็จะถูกหน่อย
แต่พอพอมีเด็กปุ๊บมันจะสมยอมกันใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่ครับ
โอ้นี่แหละสกาใส่เก็บเสียงข้อหัวไม่ละยี่สิบเจ็ดโคตรเบา โคตรเบา
เอาเก็บเสียงให้ผมก็ได้นะครับ
อ้าว อ้าว
ผมมีแมทผมมีมัสเซิลสาม
อ้าวทำไมผมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยด้านบน
พี่หลุยไม่เห็นเหรอผมเมื่อกี้ผมสลิงขึ้นไปด้านบนแล้วนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
อ้าวอยู่ดีวาร์ปกลับมาตรงนี้ได้ไงเอา ตลอดอะด่านทะเลทรายอะพี่เอาอะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
เอาแลกแมสเซิลกับผมก็ได้นะ
โอ้โห
อ๋อได้พี่เอา
ตรงไหนวะ
ผมทิ้งแมสเซิลสามให้อ่ะ
อยู่บนหัวนี่ไงน้อง
ไปตรงนั้น
ต้องเอาที่หนึ่งไม่ก็ที่สองก็ที่สามใช่ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามขอติดหนึ่งในสามไว้ก่อนอะ
โอ้ โห
เฮ้ยพี่มันไต่มันเล่นมันเล่นเล่นลิงกับผมว่ะไอ้ตัวเนี้ยอยู่บนหัวผมเลย
มันเล่นเหลี่ยม ผมกำลังมาชุบนะครับ
ขอบคุณ
โอ้โห เอ็ก เอ็ม แปด มันยิงใส่หัวผมแดงๆเลย โอ้โหมึงโอ้โหมึงเวอร์เกินเพื่อนมึงเอา เอ็ม แปด ยิงกูหัวทุกเม็ดเลยเหรอ นะไม่ได้ทำหนูตกหนูเกงานหรอไม่ได้หนูตกงานหนูเกงานแหมคิดถึงพี่ใช่ไหมล่ะอมยิ้มอมยิ้มคิดถึงพี่ใช่ไหมล่ะ
สวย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 
เพื่อนบอลโดนค่าสินสอดไปแสนหนึ่งแล้วทองหนึ่งบาทใช่ใช่อันนั้นน่ะขั้นต่ำเลย ปกติเขาจะเรียกกันอย่างนั้นประมาณแสนหนึ่งแล้วก็ทองบาทหนึ่งสองบาทประมาณนี้เลยน้องบอลสมัยนี้เป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
อู้มันเวอร์เกินมันเอา เอ็ม แปด ยิงผมไม่เข้าหัวสาม ทุกหัวเลยสามนัดเข้าหัวสามนัดเลยเวอร์เวอร์ มึงเวอร์เกินไปแล้วเพื่อนเวอร์สุดเวอร์จัด ผมเอาเอ็ม
ผมไม่ได้ฆ่านะพี่
พีรูดมันมันเอา เอ็ม แปด ยิงหัวผม เฮ้อเฮ้อ ดีจริงๆเว้ยฝั่งเรือมีฝั่งเรือดำน้ำมีฝั่งซับมี โอสไนด้วย
โอ้
ไปละหลังไม่อยู่ละ หลังขอไปคุมวงรอนะว่าคนเหลือเยอะมากเลย นะของผมแสนห้าบาททองสี่บาทนะหนูหมูอีกสี่ตัวแต่ก่อนนะครับผม
อืม
อืมก็นี่ไง เสกเด็กเข้าไปในท้องถึงเรียกเอาแสนห้านี่ไง หนักกว่าเดิมใช่ไหม เออ อุ้ยสวัสดีครับสุดหล่อขออภัยเห็นกูป่าวะ เฮ้ยไม่เห็นกูว่ะ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่เห็นผมว่ะคนดู
อะไรวะโอ้ ท้อดิ
ใครซุบซิบซุบซิบทำอะไรวะ เอาเพื่อนมึงออกมาแม่มึงมาตั้งกองไฟทำไมเพื่อน
มาขออมยิ้มแม่บอกจะแถมข้าวสารให้หนึ่งคันรถ
โอ้ไม่ไหวว่ะด้านล่างเขาคุมหมดเลย นะมาขออมยิ้มแม่บอกจะแถมข้าวสารให้หนึ่งคันรถเลยโอ้โห โอ้โห ของแถมก็พิเศษเลยอ่ะ เขาแม่ก็ด้วยเขาแม่ผู้ใดอยากได้รถผู้ใดอยากได้เข่าไอ้ขั้นหนึ่งหมดเนี้ย ต้องอาจารย์เก๊กก็แหละเรื่องพวกนี้นะผมนะใช่ต้องอาจารย์เก๊กคนเนี้ยทีเด็ดเลยสวยพี่หลุยอุ้ยกอซ่า
ไม่ได้เลย
โอ้โห
อุ้ยสกาสามรุ่นหัว อุ้ยเมื่อกี้กอซ่าเอ็กโคตรแรง แรงจัดแรงจัดจริง บวกเท่าไหร่บวกยี่สิบสี่พี่หลุยบวกเท่าไหร่พี่
สิบเก้าครับ
ทำไมพี่บวกน้อยจังวะอ๋อพี่แรงแกนพี่แต้มสูงแล้วพี่เลยบวกน้อย
บวกสอง
พี่แรงสูงแล้ว ที่หนึ่งแล้ ไปพี่หลุยแยกย้ายกันดีกว่าเรา
ได้ครับได้ครับ
ผมจะไปสิงอันดอนสักแป๊บ
ผมยังไม่ได้ add เพื่อนกันเลยครับอันดอน
ใช่ใช่ผมจะไปผมจะไปล่าบอสอะไรบอสอะไรบอสอ้วนเอาเอาเก้าพัน อี พี
อ๋อ ผมไปผมไปด้วยได้นะถึงผมจะทำไปแล้วอ่ะ
ใช่ป่ะพี่ไปช่วยกันยิง
ใช่ครับไปช่วยกันยิงได้
ได้พี่แล้วจะ add เพื่อนยังไง
ก็เดี๋ยวเข้าไปดิดดิดในนี่ก็ได้ครับดิสแคนก็ได้ครับ
ดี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 อะไรนะ Discord
ใช่ครับเข้าไปในดิสแคนก็ได้ครับ
ได้ได้พี่ได้โอเคพี่เดี๋ยวทักไป
ครับครับ
ครับ อ่ะคนดูครับผมหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสินะครับผมนะต้อง ขอตัวลง stream ไปพักผ่อนไปนอนก่อนแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะแวะไปอันดอนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับรอบดึกทุกทุกคนเลยที่มาเล่นกันนะทั้งคนดูทั้ง supporter ขอบคุณมากๆครับขอบคุณดาวจากน้องไมค์ขอบคุณดาวจากน้องปลาคนสวยด้วยที่สนับสนุนมา หนึ่งพัน ดาวเลยสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ใครอยากเล่นกับผมมาเล่นได้ทุก stream เพราะผมเปิดเล่นทุกวันทุกเกมทุกรอบจนจบ season เลยนะแค่ rank Diamond ไอ วี เปิดไมค์ทั้งเกมได้ก็มาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะหรือกดระฆังนั่นแหละอันเดียวกันนะทุกคนเออนะมันจะได้แจ้งเตือน stream เพราะว่า Facebook อ่ะบางทีมันบางทีมันอาจจะแจ้งเตือนเราพอเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวสักหน่อยก็ไม่แจ้งเตือนเดี๋ยวก็หายไปนะ Facebook มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะก็เลยให้ทุกคนนะได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก่อนนะครับผมนะบ๊ายบายผมไปด้วยไปด้วยน้องยานะจัดไปฮะ อ่าน้องตังขอเข้ามา
อ้าว
เฮ้ยใครครับเนี่ย
โหลพี่หลังเล่นมาพี่หลัง
อ๋อหลัง เล่นป่ะครับพี่ชายใหญ่
เฮ้ยไอ้เหี้ยแดนมันบอกว่าจะมากูมันไม่มาเหรอวะ
และไอ้แดนไม่มาด้วยนะจะห้าดาวก็ไม่ห้าสักที
ตังพี่กำลังจะไปแล้วตัง
สวัสดีครับพี่รวยเพื่อนผมมัน
เอาเหรอโอเค
ใช่ใช่
มีตังห้าล้านปัดสล็อตเหลือห้าร้อยทำไง
ครับพี่โอเคครับโอเคครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตังพรุ่งนี้มายืนนะ
ดีพี่
ได้พี่ได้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 
ไอ้เหี้ยแดน
จุบว่า พี่สำรวย
สวัสดี
แดนออฟ
พี่สำรวย
ครับพี่
ไลน์พี่
ฝันฝันฝันดีฝันดีพี่สำรวยพี่
ชายใหญ่ ฝันดีครับฝันดีผีจับตูดครับพี่ชายใหญ่
ทำไมเสียงเป็นงอมๆอย่างนั้นอ่ะพี่
ง่อมครับเล่น
ไม่ครับกินหญ้าแห้งไงผมยังไม่ได้ส่งมาให้แก
อ๋อ โอเค
มึงคิดว่าไงกับไอ้เหี้ยแดนวะ
มามาเดี๋ยวผมส่ง ยู ไอ ดี ให้พี่นะในแชทนะครับผมได้ครับผมอ่ะโอเคทุกคนนะขออนุญาตลง stream แล้วเจอกันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงถึงบ่ายสองรอบแรกนะรอบสองบ่ายสามครึ่งถึงหกโมงเย็นรอบที่สามสามทุ่มถึงตีหนึ่งอยู่กันทั้งวันทั้งคืนทุกคนนะใครอยากเล่นกับผมใครที่ไม่มีที่เล่นใครอยากเล่นกับสตรีมเมอร์ใครอยากเล่นออก stream มาได้เลยครับผมเก่งไม่เก่งเล่นได้หมดครับผมฝันดีฝันหวานฝันเปียกฝันถึงอลังสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันกลางวันครับรอบกลางวันเจอกันครับ จุ๊บมัวทุกคน